ไหวไหมลูก ฮัลโหล สวัสดีครับ ไอ้เหรอ คิดถึงยายหนูอับเปล่า คิดถึงยายหนูอับเปล่า ยายหนูกลับมาแล้ว ยายหนูกลับมาแล้ว ใครเข้ามาแล้ว ทักทาย ช่วงนี้มาดามโรสหายหน้าไปจากเพจนานมากนะครับ แล้วก็พยายามหารูปเก่าๆของนางมาโพสต์นะครับ เพราะว่า เชื่อว่าลูกเพจน่าจะคิดถึงไหนใครคิดถึงคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเร็ว ใครคิดถึงขอคอมเมนต์หน่อยเร็ว เฮ้คอมเมนต์มาหน่อย ขอเก้าอี้หัวใจมาเต็มเลย อุ้ย วันนี้เกือบเอาชีวิต ปกติไม่รอด บอกเลย มีเรื่องเล่า คือมันผ่านมาได้นี่คือแบบ ขอบคุณบุญบารมีที่ลูกได้ทำเลยอ่ะ มันแบบที่สุดมากๆ รอคนเข้ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มันคือที่สุด สาบานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงด้วย โอ้ my god ถ้าทุกคนรู้ว่าเรื่องอะไร ทุกคนจะอึ้ง ยิ่งกว่าหนัง ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็เชื่อว่ามีคนเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกัน อ่ะ เราต้องเท้าความก่อนเนาะว่าแมดามโรสหายไปไหนมานะครับเผื่อเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเห็นนะครับ ว่าแบบเอ้ยแมดามโรสยังไง ตอนนี้นะครับ คาดว่ากำลังจะเป็นคุณแม่นะ คาดว่ากำลังจะตั้งครรภ์คือวันนี้ไปรับแมดามโรสกลับมาจากฟาร์มนะครับ ทุกคน ทุกคนยังส่ง คุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้ คาดว่านางเนี่ยน่าจะตั้งครรภ์แล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนตั้งแต่เท้าความว่าตั้งแต่ก่อนเราจะจัดทริปภูเก็ตที่ไปกับสโนว์กับโรมี่ใช่ไหมเยแมดามโรสเนี่ยเขามี heat แรงมากแล้วทีนี้แป๊บแป๊บคือไอ้เจ้าหลุยก็กระโดดขึ้นทับเลย เราก็แบบกลัวนางมีลูกด้วยกัน เพราะว่าแมดามโรสเนี่ยเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันกับหลุย ทุกคนน่าจะเคยได้ยินในเรื่องของ เลือดชิดใช่ไหมถ้าหากว่าเลือดชิดเนี่ยลูกมีโอกาสที่จะเสียตั้งแต่ในท้องหรือคลอดออกมาก็จะเสียตามข่าวที่เคยได้ยินกัน หรือว่าลูกจะมีโอกาสที่จะไม่แข็งแรง แล้วก็เลยจะไปไว้ที่ฟาร์ม แล้วทีนี้ความฝันของเราคือเราก็อยากได้ลูกเนาะสักคอกนึงเราก็อยากเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพาไปหาฟาร์มนะครับ แล้วก็เลือกให้เขาเลือกนี่แหละว่าแบบถูกใจผู้ชายคนไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีแฟนแล้วนะครับหน้าคล้ายๆหลุยเป็นแบบเป็นขนสั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ทีนี้วันนี้เราก็เลยไปรับนาง ซึ่งฟาร์มยายอุเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเรา 64 กิโลเข้าเรื่องเลยนะ 64 กิโลกับการอุตสาหะไปรับลูกสาวนะครับ เราก็ขับรถไป ระหว่างที่ทางขับไปเนี่ย ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะกับตัวเราเองนะเราก็ขับรถไปประมาณ2ชั่วโมงถึงขึ้นทางด่วนนะครับไปถึงฟาร์มก็รับมาดามโรสกลับมา ใจตอนนั้นอ่ะมันเริ่มแบบมีอาการปวดท้องตัวเราเองอ่ะปวดท้องแล้วเราก็แบบจะขอเข้าที่นี่ดีไหมวะหรือว่าแบบมันคงไม่อะไรหรอกเดี๋ยวค่อยกลับมาเข้าห้องน้ำที่บ้านละกัน ลืมนึกไปว่าเวลานั้นคือ 6 โมงเย็น และนั่นคือพัฒนาการดินแดนแห่งความรถติด แมดามโรส ผู้ซึ่งน่าจะกำลังท้องอยู่และอยู่ในกระเป๋าใบนี้ อยู่ในกระเป๋า คิ้วๆใบนี้ นะครับ เอากระเป๋าไว้ข้างๆ ให้เหมาะกับการเล่าอ่ะหญิงโมหนูเข้าไปเป็นแบบในกระเป๋าลูกอ่ะ เราก็รับมาดามโรสกลับมาแล้วเราก็แบบอ่ะขอแวะฉี่ที่ฟาร์มยายละกัน แล้วพอเราเข้าไปฉี่แล้วก็ทุกอย่างก็ปกติกลับขึ้นรถตึ้ง ขึ้นทางด่วนเลี้ยวโอ้โหรถอภิมหึมามหาติดทันใดนั้นเอง อาการปวดท้องของเรา ก็กำเริบแบบ มันต้องเข้าห้องน้ำแล้ว และใจคือแบบ ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำ หันไปมองมาดามโรสที่กำลังอยู่ในกระเป๋าใบนี้ แบบไม่สิเราจะทำอย่างนั้นกับลูกสาวเราไม่ได้ เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วเราก็หาถังขยะก็มีรู ตอนนั้นคือน้ำตาไหลแล้วอะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เราก็เลยแบบ เอาวะลองเลี้ยวซ้าย แต่บนทางด่วนอะมันจะแบบลองเบี่ยงซ้ายแล้วหาทางลงแล้วก็แบบ ปั๊มอยู่ไหน ปั๊มน้ำมันอยู่ไหน กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มีปั๊มผ่านไป20นาทีไม่มีตอนนั้นคือมืออะ ล้วงเอามาดามโรสออกจากกระเป๋าแล้ว เตรียมหยิบกระเป๋าใบนี้ #save Madam Rose แมวผู้ซึ่งน่าจะกำลังตั้งครรภ์ แล้วหยิบกระเป๋าใบนี้แต่ความโชคดีก็คือแบบมันอั้นไม่ได้แล้วมันกำลังจะไหลออกมาแล้วเข้าใจไหม เราก็เลยเอามาดามโรสออกแล้วก็แบบโอเค ในเมื่อมันต้องชิดซ้ายมันไม่มีปั๊มมันต้องชิดซ้ายแล้วอะ เราก็เลย พยายามหาวิธีเลี้ยวซ้ายโชคดีเจอรถบรรทุกมันแบบเต็มเลนอะไม่สามารถจอดได้แล้วก็โอเคอั้นอีกรอบนึง ฮึบ ทุกแรงกำลังที่มี ฮึบไว้ ฮึบไว้ มาดามโรสนั่งมองหน้ากันเราสองคนมองหน้ากันแบบ ช่วยปาด้วย มันไม่ไหวแล้ว โอเค อีก10นาทีถ้าไม่เจอปั๊ม ก็จะขอกระเป๋าใบนี้ของมาดามโรสแล้วเดี๋ยวเราจะรีบแล้วเราก็จะทิ้งเลย โชคดีครับ เจอปั๊ม เราก็เลยเลี้ยวเข้าไป สิ่งที่ได้ทิ้งก็ไม่ใช่กระเป๋ามาดามโรสนะครับ แต่เป็นกางเกงใน ดีใจแทนลูกสาว ผู้ซึ่งไม่ต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ทุกคน ปรบมือ เราผ่านมันมาได้ว่ะ อ่ะเราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แบบที่สุดที่สุดที่จะเกิดขึ้นแล้ว เราเล่าจบแล้วล่ะทุกคน <laughs> เราผ่านมันมาได้ <laughs> โอเค อ่ะกลับมาที่ของเรื่องของมาดามโรสเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเขาค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่าน่าจะมีหลานให้อุ้มนะครับตอนนี้ก็แต่ยังไม่ชัวร์ 100% นะเดี๋ยวจะรออีก1 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะพาน้องไป อัลตราซาวน์นะครับผมระหว่างนี้นะครับผมก็เตรียมตัวโดยการต้องกักบริเวณน้องนะครับซึ่งมีคนมาแย่งกระเป๋าใบนี้กระเป๋าที่รอดของฉันกระเป๋าฉันไม่ต้องทิ้ง อ่ะเราก็เลยจัดไปซื้อกรงมาให้นะครับนี่แล้วก็ให้อยู่ในห้องนอนด้วยกันนะครับผม มี เอ้าแล้วทำไมมันเลอะใส่แมวแบบนั้นอ่ะ โอเคอันนี้เดี๋ยวให้มาดามโรสอยู่ในนี้นอนข้างๆกันแล้วเดี๋ยวอาบูนอนตรงนี้ด้วยกันนะครับผม มาดามโรสอยู่ไหนแล้วพี่ป้าทำไมมันเลอะอ่ะ ไม่ใช่ลูกบ้านหนูไม่ใช่อันนี้อันนี้ของสโนว์ลูกเดี๋ยวหนูเข้าไปอยู่ในโน้นนะลูกโอเคไหมลูก
มาเล่นไง
ไปแล้วเดี๋ยวหนูเข้าไปอยู่ในโน้นเพราะเดี๋ยวเพื่อนๆเขาเข้ามานอนกับหนูโอเคไหมลูก ใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยกดแชร์เลยเฮ้ยมีใครอยากเห็นหน้าหลานบ้างนะเฮ้ยอยากเห็นมากเลยเดี๋ยวจะพาไปอัลตราซาวด์เฮ้ย ก่อนจะปิดไลฟ์เดี๋ยวจะพาไปหาคนอื่นสักนิดนึง ไหนๆก็อุตส่าห์เข้ามาดูแล้วอ้าว
ใคร
มีคนมารอเหรอ อ้าว เธอมารอใครหรือเปล่า เธอมารอใครหรือเปล่า ฮึ เธอจะเข้าไปหาแม่ด้ามเหรอ เข้าไปให้เล่นเบาๆแต่ไม่ให้เล่นแรงโอเค
ไม่เลย
ยังไม่ให้เล่นเหรออ่ะงั้นเธออยู่ข้างหน้าก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยให้เจอกันแป๊บเดียวขอให้เขาแบบชินก่อนอัญญา อย่าร้ายกับเพื่อนให้มากนักเข้าใจเปล่าเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมลูก
โอ้ยบอกยังไม่แล้ว
ช่วยหน่อย อ่ะ
นี่
เข้าใจไหมลูกหนูทำหมันแล้วอ่ะลูกหนูไม่ต้องมีสามีหรอกเนาะอยู่กับป๊าก็ได้ใช่ไหม เอ้ย อ้าว อ้าว โดนไล่ออกมาเหรอลูก โดนเขาไล่เหรอลูก โอ้หลุยน่าสงสารจังเลยไม่เดี๋ยวป้าหาแฟนให้เดี๋ยวป้าหาแฟนให้นะวันนี้ อันนี้ ให้มันใจดีกับเพื่อนๆหน่อยฮะ ให้มันใจดีกับเพื่อนๆหน่อยเข้าใจหรือเปล่า เออเดี๋ยวพาไปหาหมามั่ง ไป จะพาบ้านลงมาหาหมาเปล่า เอาจุ๊บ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 เอาเราไปตบเขาทำไมล่ะเขาแค่เดินมาจุ๊บเฉยๆ ให้เขาจุ๊บหน่อยอันย่า อันย่าอย่าทำนิสัยแบบนี้นะ แต่อ้าว อย่าทำนิสัยแบบนี้ หรือไม่เป็นไรนะลูกอันย่าตัดเล็บแล้วเขามีแค่มือตบไปก็ไม่โดนหนูหรอกโอเคโอเคให้อภัยน้องซะให้อภัยพี่สาว โอเค เวลาเลี้ยงแมวต้องคอยตัดโอ้ my god ใครนะสโนเหรอ ถ้าเธอใช่สโนส่งเสียงมา1 2 3หัวใจอายร้องดังว่าโดดีดงละดีโดดี หัวใจอายร้องดังว่า โดดีดงละดีโดดีโด เต้นบ่ต้องลองเธอลองดู หัวใจไม่ต้องเดี๋ยวดงดีโดดีดงหัวใจต้องลองเธอลองท้อง หากสโนกำลังสบายส่งเสียงออกมา หากสโนกำลังสบายส่งเสียงออกมา หากสโนกำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์อะไรทุกสิ่งเฮ้ยสโนควินเอ้ยส่งเสียงออกมาอู้ อู้ อยากเห็นใครอีก ช่วงนี้เพจโดนปิดกั้นก็เลยคิดว่าเราต้องไลฟ์ก่อนแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะมีรายการคนติดหมาซีซั่น2กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วฝากติดตามด้วยนะครับเวลามีคอนเทนต์ลงมาฝากมากดคอมเมนต์หรือว่ามากด emotion ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ขึ้นหน้าฟีดได้นะจ๊ะ อ่ะใครคิดถึงโรมี่โรมี่หากโรมี่กำลังสบายไม่ต้องส่งเสียง แล้วเธอ แล้วฟันก็ยังมีที่เท่าเดิมเหรอลูก มีฟันเท่าเดิมเหรอลูกฮะ ฮะมีฟันเท่าเดิมเหรอครับ อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะชอบอยู่ด้วยกันแล้วก็ชอบทะเลาะกันเอง เออไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นชอบอยู่ด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันเองใช่ไหม อยู่ด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกัน ไหนใครอยู่ข้างล่างเควิน เควินอยู่ที่เดิมเลย เควิน เควิน เควินหนูไม่ย้ายที่บ้างเหรอลูก เควิน เควินครับ โอ้ยเควิน แป๊บหนึ่งลูก อ่ะถ้าจะเรียกเควินต้องให้เควินต้องนั่งตรงนี้เควินมา เควินมา โอ้อย่าทะเลาะกันนะข้างหลังอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะ อะไรเนี่ยอะไร อาโบ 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 ดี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  ดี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  ดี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 อันนี้ก็เข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ย หยุด นี่ เอาล่ะเราจะเล่าถึงรายการคนติดหมาของเรานะก็คือรายการคนติดหมาเนี่ยจะเป็นรายการที่จะพาหมา เน้นหมานะพาไปทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นแล้วก็แบบให้ความรู้ด้วยนะครับทุกคน ก็ ถ้ามีคนฟังผมอยู่ก็ฝากกดแชร์ก่อนเลยแล้วครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยรายการคนติดหมาเนี่ยจะ on air นะครับวันอาทิตย์ 2 ทุ่มนะครับ อะไรเล่นเสร็จแล้วเหรอ จะ on air วันอาทิตย์ 2 ทุ่มนะครับสลับกับอัญญาไดอารี่นะครับ เพราะฉะนั้น ฝากติดตามด้วยถ้าทำเราไม่มีคนดูเราจะเสียใจมากนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจจะมาเป็นสปอนเซอร์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้หลังไมค์นะครับไม่แพงเลยเพราะว่าเราต้องการ ค่าจ้างทีมงานด้วยนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วก็อยากจะทำรายการสนุกๆนะครับประมาณนี้สลับเป็นรายการหมาแล้วก็รายการแมวสลับกันไปนะครับผม อีกหนึ่งอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรที่จะบอกอีก ก็ประมาณนี้ช่องทางในการติดตามพวกเรานะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็น Facebook Fanpage กัปตัน Quint's Family มี YouTube กัปตัน Quint's Family ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะแล้วก็มีช่องทาง TikTok กัปตัน Quint's Family IG กัปตัน Quint's Family เหมือนกัน แล้วก็ on air ตึ๊ดๆๆอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับก็สามารถกดสนับสนุนเพจได้เลยนะครับก็คือกดสมัครสมาชิกของเพจได้เลยเดือนละ99 บาทเท่านั้นเองนะครับมาเป็นช่วยสปอนเซอร์ในการทำคลิปวิดีโอรายการคนติดหมาแล้วก็อัญญาไดอารี่ครับ มีใครฟังเราไหม ตอนนี้กำลังสนใจหมา โอเคดูไป ดูได้ พอละกัน เฮ้ย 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 หยุด ก็ประมาณนี้ มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ หยุด อาโบมาหาป๊าป๊า อาโบมาหาป๊าป๊าหยุด อะทนองไม่กัดหางน้องตัวเปียกอีกแล้ว โอเคครับทุกคนฝากกดแชร์แล้วก็กดเป็นกำลังใจว่าอุ้ยมีคนกด สนับสนุนเพจด้วยขอบคุณนะครับ สามารถสนับสนุนรายการได้อยากให้มีคนดูเยอะๆนะครับ เวลาทำมาแล้วไม่มีคนดูมันจะนอยแล้วมันเสียใจอ่ะตัดต่อเป็นอาทิตย์เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูย้อนหลังไปดูซีซั่น1ก่อนได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับ ไปย้อนดูซึ่งในซีซั่น1ได้เลย EP 1เราทำเป็นเรื่องของไซบีเรียน ว่าแบบมันอยู่เมืองไทยมันร้อนหรือเปล่า เราก็เลยหาข้อมูลว่าแบบจริง ๆ มันอยู่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับลองไปดูได้ เข้าไปดูใน playlist search ว่าคนติดหมาได้เลย แล้วก็อัญญาไดอารี่นะครับก็ดูย้อนหลังได้เพราะเดี๋ยวจะทำต่อกันไปเลยนะจ๊ะสำหรับลูกค้า สุดท้ายอาบูขอเสียง ขอบคุณครับที่มาติดตามพวกเราแล้วก็ฝากด้วยนะจ๊ะ บึ้ม ไปแล้ว